วันนี้ได้มาแล้วนะครับ น้องนำมาฝากนะครับ1 กิโลนะครับผมคิดว่าคงพอ กับความต้องการสมความ ที่เราอยากจะกินอยากจะทานนะครับหอยหอม หอยภูเขานะครับผม snail นะครับ Mountain Snail นะครับ นำหอยหอมนะครับเอามาล้างน้ำนะครับทำความสะอาดเอาดินออก ในฝาของเขานะครับเพราะว่าเป็นหอยที่อยู่กับดินอยู่ในป่าอยู่ในเขานะครับเป็นหอยบกนะครับ คลานอยู่กับดิน แล้วก็ใบไม้ต่างๆที่ผุนะครับผม ต้องเอามาทำความสะอาดล้างน้ำจนแน่ใจว่าสะอาดนะครับสัก 2-3 น้ำนะครับให้คราบสกปรกออกจากหอยให้หมดนะครับ หอยหอมนะครับผม เสร็จแล้วนำหอยลงหม้อนะครับโดยใช้ใบตะไคร้ลงรองก้นหม้อนะครับ เอาหอยลงที่หม้อเลยนะครับ หอยหอมที่ล้างสะอาดแล้วนะครับ เติมน้ำลงหม้อสักเล็กน้อยนะครับ ปิดฝาต้มนะครับช่วงที่รอหอยสุกนะครับไปดูเครื่องปรุงกันดีกว่านะครับ ก็จะไปเก็บหัวปลีด้วยครับวันนี้นำหัวปลีมาหั่นนะครับ สไลด์บางๆนะครับผมหัวปลี วันนี้ใช้หัวปลีเป็นหัวปลีดิบนะครับ สไลด์หัวปลีนะครับ เดี๋ยวกันซอยนะครับผม หัวปลีค่อนข้างจะ สีจะคล้ำนะครับเราก็จะเอาน้ำแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป นำหัวปลีลงไปแช่ในน้ำนะครับ หอมแดงซอยนะครับ ผักชีฝรั่งซอยนะครับ มะนาวนะครับให้ความเปรี้ยวนะครับเครื่องปรุงต่างๆที่เป็นเครื่องหอมพร้อมแล้วนะครับส่วนเครื่องปรุงรส รอดูตอนปรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับหอยหอมที่สุกนะครับ เอามาล้างน้ำเพื่อให้เย็นเพื่อสะดวกในการแงะเอาตัวหอยออกจากเปลือกนะครับ เราก็จะแงะ ตัวหอยออกจากเปลือกโดยการใช้ไม้แหลมนะครับแล้วก็หมุนวนตาม ตัวของเขานะครับหมุนวนหมุนวนครับผมออกมาทั้งตัวนะครับ แงะเรื่อยๆนะครับ หอยหอมที่สุกแล้ว พร้อมแล้วครับสำหรับหอยหอมที่เราแกะนะครับผม เครื่องปรุงก็มีนะครับพริกป่นวันนี้ แล้วก็ข้าวคั่ว ผงปรุงรสนะครับ ผงอูมามิสักเล็กน้อยนะครับน้ำปลา มะนาวครับผมบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ ให้กับเมนูนี้นะครับ3 ซี่เลย ให้เปรี้ยวสะใจนะครับผม หอมแดงซอยนะครับลงไป หัวปลีที่เราแช่น้ำไว้สักครู่นะครับผมลงไปด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มีผักชีซอยแล้วก็เป็นผักชีฝรั่งนะครับ ก็จะเคล้านะครับเครื่องปรุงต่างๆทั้งเป็นเครื่องปรุงรสแล้วก็เครื่องปรุงที่เป็นส่วนที่เป็นผักให้ความหอมนะครับให้กับเมนูนี้เคล้ากันไปก่อนนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงต่างๆเข้ากับเนื้อของหอยหอมนะครับ เราก็จะชิมดูนะครับว่ารสชาติได้หรือยังนะครับทุกครั้งอาหารจะอร่อยก็ต้องชิมนะครับ ชิมได้รสชาติได้ที่แล้วก็พร้อมแล้วก็ เราก็จะจัดจานเลยนะครับ นำก้อยหอยหอมนะครับที่เราทำที่ปรุงอยู่ในหม้อนะครับผม ลงเสิร์ฟลงเทบนจานเลยนะครับ แน่นอนเลยใช่เมนูนี้ครับผมก้อยหอยหอมนะครับ ครับเสร็จแล้วครับสำหรับก้อยหอยหอมนะครับ อร่อยๆแซ่บๆนะครับผม หอยหอมของเราเสร็จแล้วนะครับมาชิมกันก่อนนะครับชิมดู ว่ากินได้ไหม ต้องกินได้ครับผมเพราะว่าอยากจะกินมานานแล้วนะครับสำหรับหอยประเภทนี้นะครับก็คือ หอยทากภูเขาชนิดหนึ่งนะครับกินได้ครับผม มาชิมด้วยกันครับ อร่อยครับพี่น้อง แซ่บๆตามแบบฉบับของการก้อยนะครับผมหรือว่าลาบเครื่องปรุงต่างๆเหมือนลาบนะครับเหมือนก้อยวันนี้เป็น หอยหอม หอยภูเขานะครับ อีกคำหนึ่งครับ รสชาติแซ่บสะใจครับผม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ก้อยหอยหอมนะครับหอยหอม1 กิโลครับผมแบ่งเป็น2เมนูนะครับ ใช้ไม้แหลมนะครับแงะเอาตัวหอย ออกจากเปลือกแต่ว่าให้คาเปลือกอยู่นะครับ แงะไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไม้แหลมโดยการ หมุนวนนะครับแล้วก็ เอาเปลือกมันลงด้วยนะครับลงในจานเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อให้ทราบว่านี่คือหอยหอมตัวจริงนะครับผม หอยหอมวันนี้ครับผมทำเป็น2เมนูนะครับ เมนูแรกเสร็จไปแล้วอันนี้คือเมนูที่2นะครับ แงะหอยเตรียมบนจานเสร็จแล้วนะครับ งั้นเรามาดูน้ำจิ้มของเรานะครับหรือว่าน้ำราดนะครับผมพริกสดสับนะครับลงไปในถ้วยก่อนนะครับ น้ำราดของเรานะครับเพิ่มความแซ่บ2แซ่บนะครับนั่นก็คือพริกสดแล้วก็เพิ่มวาซาบิลงไปนะครับวันนี้ใช้วาซาบิเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ หอมแดงสับนะครับ ผักชีฝรั่งสับนะครับ บีบมะนาวครับผม เพิ่มความเปรี้ยวให้กับน้ำราด นะครับ บีบมะนาวครับ น้ำปลาครับผม วันนี้เพิ่ม น้ำปลาร้าปรุงรสนัวๆลงไป2ช้อนนะครับแล้วทำการเคล้าคน เครื่องปรุงต่างๆที่ลงไปในชามนะครับ ให้เข้ากันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกสดสับวาซาบินะครับ เติมน้ำสุกสักเล็กน้อยนะครับคนต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เครื่องปรุงต่างๆเข้ากันนะครับสำหรับน้ำราดของเรานะครับได้ที่ก็ชิมดูนะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจแล้วก็ ราดเลยนะครับผม ที่หอยหอมที่เรา เตรียมไว้บนจานนะครับโดยการใช้ไม้แหลมนะครับ ควักเอาตัวของเขาออกมานอกเปลือกนะครับ น้ำราดของเราลงไปเลยนะครับ เมนูนี้ก็คือหอยหอมราดน้ำแจ่วปลาร้าวาซาบินะครับ มาพี่น้องมาชิมด้วยกันนะครับ อร่อยพี่น้อง รสชาติแซ่บครับผมแซ่บเผ็ดทั้งสองอย่างนะครับทั้งพริกสดไทยกับวาซาบินะครับผมผสมผสานความเผ็ดสองอย่างลงตัวนะครับ พร้อมกับน้ำปลาร้าปรุงรสด้วยนะครับสำหรับน้ำจิ้มวันนี้ครับผมเป็นน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าวาซาบินะครับสำหรับน้ำจิ้มที่ราดลงไป ตัวหอยหอมนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม อร่อยอร่อยแซ่บๆเผ็ดสะใจครับผมสำหรับเมนู หอยหอมราดน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าวาซาบินะครับ เมนูนี้นะครับผม หอยหอม1กิโลนะครับ2เมนู เสร็จแล้วนะครับพร้อมรับประทานแล้วนะครับ